น้องปิยฉัตรพาคุณพ่อมาด้วย
ใกล้สิฮอดวันพ่อแล้วหนูก็เลยพาพ่อมาค่ะถ้าฮอดวันแม่หนูก็สิเอาวันแม่มาค่ะ
ปิยฉัตรเป็นคนจังหวัด
อุบลราชธานีค่ะ
อุบลราชธานียังเตะบอลอยู่ไหม
เล่นอยู่ค่ะแต่ว่าพอดีแบบเราว่าเฮ็ดมันเพื่อเฮ็ดมันแล้วก่อนจังไปค่ะบัดเพื่อสิแล้วติค่ะ
อ่าฮะ
เฮ็ดเวียกแล้วจังไปเล่นค่ะเราว่าค่ะ
คุณพ่อช่วยผมหน่อยได้ไหมฮะคุณพ่อฮะ
ทำงานเสร็จแล้วค่อยไปเล่นนะ
อ๋อทำงานเสร็จแล้วค่อยไปเล่น <laughs> ผมว่าวันนี้สงสัยผมทำรายการเหนื่อยจริงๆสงสัยต้องมีคนมาช่วยแปลให้ผมหน่อยได้ไหมผมจะได้เข้าใจน้องปิยฉัตร
อะไรครับ
อ้าวนี่คุณไอ้หลวงพระเนตรนี่
ครับผมเขาบอกให้ผมมาเป็นพิธีกรคู่กับพี่เทปหนึ่งครับ ครับผม
อ๋อคุณจะมาช่วยผมเป็นพิธีกร
มาช่วยแปล ครับผม
แล้วทำไมปิยฉัตรต้องเขินด้วยอ่ะ
ครับผม
หนูแอบมักเขาค่ะ
ครับผม
แปลว่า
หนูแอบชอบเขาค่ะ
อ๋อ
ครับผม
แล้วเราอ่ะแล้วเราชอบเขาไหม
ชอบ
ได้เลย
ครับ
อาหารในข้อใดไม่ใช่เมนูของหวาน
พ่อเต้าหู้มันเป็นของหยัง
หวานนะเนาะ
พ่อสิเบิดอะไรนี่
เอาใส่ตัวนั้น
สิเบิดเวลาอะไรนี่
และอีก 520,000 บาทอยู่ที่เต้าหู้ยี้ รู้จักไหมที่ตอบไปเนี่ย
บอกค่ะบอกค่ะ
ไม่รู้จัก ไอ้เราไม่เคยพาเขาไปกินเหรอ
ยังโอ้ยเจอกันครั้งเดียวไปพาไปกินได้ไงครับ
ทำไมไม่ชวนเขาไปกินอ่ะ
เดี๋ยวถ้าตอบถูกเนี่ยผมจะพาไปกินเต้าหวยกับเต้าหู้ยี้นะครับเนี่ย
ทำไมเราเห็นหน้าเขาแล้วเราเขินอ่ะ
ก็ยังว่าหนูมักเขาก็ยัง
แล้วคุณเขินไหมเนี่ย
ก็เขินอยู่ครับ ผู้หญิงชม
อ๋อผู้หญิงชม
ครับ
ตูนบอดี้สแลม รู้จักไหมฮะ
รู้จักค่ะนักร้องนักแล่นแล้วก็นักร้องค่ะ
ใครเป็นนักกีฬาวิ่งครับ
ไอตูนค่ะ
เขาเป็นนักร้อง
บอกค่ะ
เป็น
หนูบ่จักค่ะรู้จักแต่ว่าเราแล่น
อ๋อเหรอ อ๋อเรามารู้จักเขาดังๆเขาเพราะเขาเป็นนักวิ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
เขาวิ่งไปทั่วประเทศอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอ 40,000 บาทกลับมานะครับ เดี๋ยว นี่
ครับผม
ปิยฉัตรเขามองเราอยู่
เดี๋ยวถ้าวันไหนได้เป็นดองกันผมจะไม่ทำตัวแบบนี้ครับ
เหลือเงินรางวัลอยู่ 40,000 บาทวันนี้จะรักษาได้หรือไม่
ครับ
อ้าวไอ้ครับ
ครับ
ปิยฉัตรกับคุณพ่อเขาแข่งกันอยู่
อ้าวผมนึกว่าพี่จะให้ผมเล่นเป็นครอบครัวแล้วเนี่ย โอ้โหผมได้เหยียบมาว่าจะช่วยเขาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เหรอนี่คุณยืนเป็นแบบครอบครัวเดียวกันเลยนะฮะ
ครับผม ใช่ครับผม
ยืนข้างๆไอซ์อย่างนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เกินค่ะ <laughs> เกินอีหลีค่ะ
เขินมากๆเลยแล้วไอซ์เขินไหม
เขินเหมือนกันครับ ผมเขินพ่อเขาเนี่ย
หนูก็เขินตัวกัน
หนูก็เขินอยู่ ฟันน้ำนมมีกี่ซี่
หนูเป็นลูกคนกลางนั่นแล้วก็เลยวางกลางค่ะ
หนูเป็นลูกคนกลาง
แม่นค่ะ
ก็เลยเลือก
อันกลางค่ะ
22อันกลางอ๋อหลักการแค่นี้เลย
ค่ะ ค่ะ
จำไม่ได้เหรอว่าฟันน้ำนมมีกี่ซี่
ตั้งแต่รุดมานี่หนูบ่เคยนับจากเถื่อค่ะแต่ว่ารุดเองอันนี้มีอยู่ค่ะหนูแลนขึ้นบันไดไปเอาไม้ขีดให้พ่อหนู พอว่าได้แล้วหนูหันมาสวกเลยค่ะสองเหลี่ยมออกเวิร์ดเลยค่ะที่นั่นบ่ออกเวิร์ดแถวหนูว่า กาวบันไดพิษนะคะถ้าสมมติว่าหนูเอาดังลงดังหนูคือสีแมบหนูก็ว่านะคะแล้วเอาแถวลงก่อนดีกว่าค่ะหนูว่า
เลย อ๋อตอนกำลังจะตกไป
ค่ะ
เอ๊ะจะเอาอะไรลงก่อนดี
ค่ะหนูก็ตั้งสติอยู่ค่ะ
ตั้งสติเอ๊ะจะเอาจมูกหรือจะเอาฟันลงดี
แมนค่ะจังไหนมันก็ต้องนาอยู่แล้วค่ะหนูว่า
ถ้าเอาจมูกไปเดี๋ยวจะดั้งมัน
อุ้ยมันหักได้ค่ะหนูว่ามันแห้งจี
ก็เลยเอาฟัน
เอาฟันก่อนค่ะหนูก็เลยยิงออกหนูก็ใส่เลยค่ะสองเหลี่ยม
ปึ้ง แล้วเป็นไงหายเลย
เท่าตัวมือนี่แควมาบ่เห็นเลยค่ะ
ฟันแบบหลุดไปเลยเหรอหลุดหายไปเลย
แควอันมันรุด ค่ะ ค่ะจักเสียไปใส่บานนั้นพอดีแบบหมางเทียงเห็นมันกออยู่ในบันไดค่ะ
เห็นพอดีมันเกาะอยู่ที่ ราวบันได ฟันอยู่ที่ราวบันไดบอก
ฟันมันติดอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
ค่ะมันติดอยู่มองกันค่ะ ค่ะ
อ้าวเอาละมาลุ้นกัน ผิดนะครับ 20,000 บาทสุดท้ายตกไปแล้วนะครับคำตอบที่ถูกคือ20ซี่
ค่ะ
น่าเสียดายพลาดไป
ไม่เป็นไรได้ออกทีวี
โทรศัพท์อ๋อไม่เป็นไรได้ออกทีวีไม่ได้เงินไม่เป็นไร
ครับ ครับ
แม่หนูอยากให้เล่าออกทีวีนำค่ะ
อ๋อแม่อยากให้ออกทีวีแม่อยากให้ออกทีวี
ค่ะ
ตั้งใจฟังปิยะฉัตร
เอื่อยคะ มายืนตั้งอีกก่อนค่ะ ค่ะค่ะ
เอา
หนูให้พอหนูก่อนค่ะหนูขอก่อนค่ะ
เดี๋ยว
ครับ
เราหึงเหรอ
บ่นะค่ะหนูไม่ได้หึงไม่ได้หึงไปมาหนูหึงเนาะค่ะ
ทำไมเสียงมันสูงว่าไม่ได้หึงอ่ะ
ไม่ได้หึงอีหลีเด้อค่ะ
แล้วทำไมให้เขาไปยืนตรงนั้นอ่ะ
ให้พ่อหนูควบคุมไว้ก่อนค่ะ
อ๋อให้พ่อควบคุมไว้ก่อน งั้นเขาแยกคุณเลยอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
รู้สึกไง
ก็ไม่เป็นไรผมก็ดีใจกับเขาอยู่แล้วครับ
เหรอ
นะครับ ครับก็เห็นพี่เขาน่ารักก็เลยถามเขายืนอยู่คนเดียวผมเลยเรียนไปเป็นเพื่อนเขา
อ๋อ
ครับ ผมเห็นพี่คุยกันผมก็เลยไปคุยกับเพื่อนเขาถามเลยครับ
อ๋อ เร็วมากเลยนะ
ให้พ่อหนูเว้าถึ ถึงแม่เนี่ยค่ะบ่ได้คุยกันตั้งแต่มือมาพุ่นเนี่ยค่ะ
อ่ะเชิญคุณพ่อฮะ
เป็นจังไดเถา
วันนี้ภรรยา
พ่อหนูเป็นคนหักเมีย
พอพูดถึงคุณแม่ปุ๊บมือจะประกบเลย
นี่ค่ะทำดิกๆอยู่ค่ะ
เชิญครับคุณพ่อฮะ
เกี่ยวไว้ไว้แล้วก็มัดไว้แล้วเขาฟ้าเอาคืนพ้นที่โตกอีกแล้ว
ข้าวเนี่ยเก็บเกี่ยวไว้แล้วก็รีบมัดข้าวแล้วก็รีบเอาไปไว้
อ๋อ
นะครับผม
คุณแม่ตอบกลับมาว่าให้คุณพ่อคุณลูกรีบกลับไปทำเลย
ตั้งแต่มาบุญค่ะพ่อหนูว่าบ่ได้คุยกันแล้วก็คือโหดกันเนี่ยค่ะ
เอาล่ะวันนี้เล่นเกมกับเราสนุกทั้งคุณพ่อคุณลูก
ครับ
แต่เสียดายไม่ได้เงินกลับบ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวนี่
ครับ
ว่าที่ลูกเขย
ครับ
นะครับจะ เอาเงินให้ว่าที่พ่อตา แล้วปิยฉัตรจะเชียร์ไหม
เสียค่ะหนูเสียเบิดใจ
เอาล่ะงั้นวันนี้นะครับสนุกสนานมากขอบคุณคุณพ่อหนูจันและปิยฉัตรลูกทุ่งไอดอลขอบคุณมากครับ